หนังเรื่องนี้แรงถึงขนาดถูกแบนห้ามฉายในประเทศอิหร่าน ติดเรทฉอชิง เมื่อโสเภณีถูกออกล่าและถูกฆ่าอย่างโหดร้ายถึง 16 ราย นี่คือหนังที่สร้างจากเรื่องจริง คดีฆาตกรรมต่อเนื่องสุดช็อกในเมืองมัชฮัดประเทศอิหร่าน แนะนำหนังดีกับ Goove Review วันนี้ Goove ได้มาดูหนังรอบสื่อเรื่อง Holy Spider ฆาตกรรมเพณีเมืองศักดิ์สิทธิ์หนังเนี่ยดัดแปลงมาจากเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นจริงเมื่อ 20 ปีก่อน นักข่าวสาวชื่อราฮิมีเดินทางไปยังเมืองมัชฮัดเพื่อตามทำข่าวคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ซึ่งใน 1 ปีเนี่ยฆ่าโสเภณีไปกว่า 10 คน สื่อเรียกฆาตกรรายนี้ว่านักฆ่าแมงมุม และเขาก็อ้างว่าการฆ่าโสเภณีเนี่ยคือภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า มองว่าเป็นตัวแทนในการกวาดล้างผู้หญิงที่พวกเขามองว่าสกปรกตามความเชื่อของเขา เธอจึงพยายามเปิดโปงฆาตกรตัวจริง แต่ที่เลวร้ายก็คือทั้งตำรวจผู้คนในเมืองกลับเข้าข้างฆาตกร เพราะแรงศรัทธาของศาสนา ที่ตีค่าคำว่าโสเภณีกะหรี่หญิงขายบริการ ว่าเป็นผู้หญิงชั้นต่ำไม่มีค่าสกปรก พอดูจบแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่แปลกใจเลยที่ถูกแบนในประเทศอิหร่าน หนังเนี่ยตีแผ่สภาพสังคม ความเชื่อศาสนา พวกคลั่งจนเห็นว่าสิ่งที่ตัวเองศรัทธาเนี่ยมีค่ามากกว่าชีวิตคน หนังก็มีประเด็นให้ผู้ชมเนี่ยได้คิดแล้วก็ถกเถียงกันในเรื่องของมุมมอง วัฒนธรรม และความเชื่อ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะคิดไม่เหมือนกัน Holy Spider ฆาตกรรมเพณีเมืองศักดิ์สิทธิ์เข้าฉาย 6 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ อย่าลืมมาดูกันนะ